ไปนาสวยมื้อนี้พี่น้อง ก็คือเก่าคือเดิมหน่อย เตรียมตัวไปนา ไปพ้อกันอยู่นาเด้อ สัมภาระกับคือเก่า กะคุกะตา กะคุกะตา อุปกรณ์เฮ็ดงานของครีเอเตอร์ ไปพ้อกันอยู่นา มาฮอดนาแล้วพี่น้อง ต่อไปก็เป็นการทำการเก็บพริก เอาเก็บแถวนี้เลยติ คือว่าเอาแนว เอาเลยเนาะ เก็บพริกสวยๆ แต่ทำไม เก็บพริกเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็เป็นการหาย่างเล่น ลมวีวี ว่าแต่แดดออกมาก็ลมวีวีโลด เสร็จสรรพเรียบร้อย เบิดกะคุนี่ก็สิประมาณ 5 กิโล ได้ประมาณ 6 กิโล ส่งลูกค้าขาประจำ ขาจรก็ต้องสั่งเอา ขาประจำตามจำนวนที่สั่งมา เอาส่ำนี้ละ ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้อง ขอบคุณที่ให้กำลังใจกัน สวัสดีค่ะ